โอเค สวัสดีครับ ก็ ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ ลูกค้าหลายๆคนรอคอยสีที่รอคอยมาแล้วนะครับ Z300 ABS นะครับ ตัวนี้ปี 117 17 หรือ 18นี่แหละเอาเดี๋ยวรอดูเอาแนวตามรายละเอียดในโพสต์นะครับสำหรับคันนี้ก็ เหมือนเดิม สวยๆนะครับ สวยๆเนียบๆใสๆแล้วก็ออกง่ายๆ ใช้เงินออกรถน้อยๆ อีกเช่นเคยนะครับดูตำหนิมีนิดนึง ตรงไหนวะ ตรงนี้ นิดนึงนะครับ เป็นตำหนิเป็นรอยถลอกนะ นิดนึงตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่าโดยรวมอย่างอื่นก็ ไม่มีตรงไหนอีกแล้ว นอกจากว่ามันสวยแล้วก็ตรงกันท่อตรงนี้นิดนึงที่มีตำหนิ นะครับ ส่วนที่เหลือก็ดูดิ ดูเอา น็อตเครื่องอะไรก็โหใส่วับ เห็นนะ พอท่อใส่แวบเห็นนะ เห็นนะดูดอกยงดอกยาง เห็นนะ ดิสเบรก โอ้โหเฟี้ยวฟ้าว นะดอกยางก็ยังเหลือๆใช้วิบอ่ะ ใส่วิบอ่ะดูดิ อันนี้น็อตเลดนะครับ น็อตเลด น็อตเลดแต่งมานะ ส่วนมือคลัตช์ข้างนี้ก็เป็นมือแต่งคือเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า ถ้าคุณซีเรียสเรื่องกระจกข้างต้องเป็นกระจกข้างใส่ของเดิม อันนี้ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่มีรู แบบอันนี้ อันนี้ไม่มีรู ไออันเนี้ยมีรูที่ใส่กระจกข้างเดิม แต่อันเนี้ยไม่มีนะ อันนี้ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องไปหากระจกไปแฮนด์ใส่เอา นะ โอ้อ้าวดู อ้าวดู ดูครับดูความสวยของมันดูดิ ดูเนี่ยน็อตเนิร์ดหูเครื่องใส่วับ ใส่วับใส่วับเห็นไหม โซ่สเตอร์ก็ ดูแล้วก็คือยัง เหลือๆแน่นๆอ่ะล้อก็ยังสวยๆอยู่เลย ดอกยงดอกยางก็เต็มๆดูดิ คือนอกจากทั้งคันนี้นะ นอกจากตรง เนี้ย ที่ผมชี้ดู ผมยังไม่เจอ ว่ามีตรงไหนเพิ่มเติมอีกนะ คราวนี้เรามาดูใหม่ อยู่ครบนะครับ2ดอก ไมล์ 22,000 นะครับ ก็ คราวนี้มา สตาร์ทรถฟังเสียง นะเสียงก็เดิมๆนะครับ เครื่องดีๆ เนียบๆนะครับ เพราะว่ารถไม่ดีรถไม่สวย เราไม่เอามาขายนะครับ แล้วก็ออกง่ายๆ ใช้เงินออกน้อยๆ ถูกๆนะครับ อ๋อก็สำหรับเรื่องการจัดไฟแนนซ์ เรื่องขั้นตอนการจัดไฟแนนซ์ขั้นตอนการออกรถอะไรก็ แล้วก็รายละเอียดตัวรถเนี่ยแต่ละคันคือ ทักเข้ามาถามได้นะครับจะ ทางเพจ บียอนห์ซุปเปอร์ไบค์ นะครับภาษาไทยตรงตัวเลย นะครับ บียอนห์ซุปเปอร์ไบค์ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ เยี่ยม